1 มีนาคม 2565 สภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากเกษตรกร คุณเพชรนกดำ หมู่ที่ 3 ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ว่าตนมีผลผลิตมะม่วงเตรียมพร้อมจำหน่ายประมาณ 2 ตัน แต่ว่ายังไม่มีตลาดรับซื้อแน่นอน เกรงว่าผลผลิตที่ออกมาจะเสียหาย และไม่สามารถจำหน่ายได้ เนื่องจากตนได้ลงทุนลงแรงในสวนดังกล่าว และคาดหวังไว้มาก สำนักงานสภาเกษตรกร โดยนางสมพรโพธรรม หัวหน้าสำนักงานสภา จึงได้เดินทางไปติดตาม ตรวจสอบ คาดว่าผลผลิตพร้อมจะเก็บเกี่ยวได้อีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้า จึงได้ประสานกับเกษตรกรในการหาวิธีในการช่วยเหลือต่อไป
3 ไร่เหรอ
ประมาณ 3 ไร่
เอาไปนี้ไม่ทราบเลย
เหรอ
ครับ
ประมาณ
ไปนี้แหละ
ครับ
ประมาณ 400 ต้นใช่ไหม
เขาเอามา4 โล
มะม่วงแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ใช่ไหมแล้วผลผลิตจะออกเดือนไหนเนี่ย อีกประมาณ 1 เดือนได้ไหม
1 เดือนนั้น
ประมาณ 1
แล้วก็
อยากจะเดือนเนี้ย
แล้วเราได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีอะไรบ้างปุ๋ยอะไร
ไม่อะไรปุ๋ย
ปุ๋ยคอก
ขี้งัวยังไม่ได้ใส่
อ๋อใส่ขี้เถ้าแกลบธรรมดาใช่ไหมเป็นมะม่วงอินทรีย์ให้เราแล้วก็จะให้เราไปนั่งขาย
เมื่อไหร่จะหมดล่ะ
เขาจะประชาสัมพันธ์ให้ด้วยในจังหวัดเขาจะทำหนังสือไปส่วนราชการทั้งหมดเลยเนี่ยในว่าหรือถ้าไม่งั้นก็
ให้มีคนมาให้เราไปนั่งขายเอาเอง
อาจจะเป็นวันหนึ่งสองวันเขาจะประกาศให้ประชาสัมพันธ์ให้เลยว่าวันนี้จะมีมะม่วงมาขายที่หน้าพาณิชย์อะไรเงี้ยประชาสัมพันธ์ให้ แล้วอีกอย่างถ้าเกิด
ข้าวเท่าเหนียวไปค่ายค่ายค่าย
แล้วก็เราสมมติว่าถ้าสั่งออเดอร์มาอย่างเงี้ยเราสามารถส่งกล่องไปรษณีย์ให้เขาได้ไหม
มันมีกล้องก็ต้องได้ อะไรก็ไม่รู้
ก็เดี๋ยวทางสภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรีจะหาตลาดให้ แล้วก็เป็นเพิ่มช่องทางการตลาดให้ด้วยนะค่ะ
ต่อโดยตรงนี้มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ ขอเบอร์โทรด้วยครับ
089
พูดดังๆ
083
9นี่นี่ไง089
089 ครับ
089
259
259
259
4531
4531
31
คุณอะไรครับ
คุณเพชรนกดำ
เพชรนกดำครับ
เพชรนกดำ
ของเขาเนาะเขาไปยังงัวเขามาเอาไป
ชื่อแฟนใช่ไหมโอเค
แฟนนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับ
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got It's clear to see from up here.